สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนู PlantBased เป็นแกงเลียงสูตรจัดจ้านมาฝากค่ะ เราไปโขลกเครื่องแกงนะคะ ก็จะใส่พริกไทยขาวแล้วก็ ดำนะคะ โขลกรวมกันเลยค่ะ เอาแบบเม็ดเนาะ รากผักชีค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะใส่ก้านไปด้วยนะคะ ก้านผักชีพอดีเราแช่แข็งไว้ เอาออกมามันนิ่มนะคะ ก็เลยโขลกแยก หอมแดงซอยแล้วก็กระชายซอยนะคะ เพื่อจะได้โขลกง่ายๆ สูตรนี้เราจะใส่พริกแห้งด้วยนะคะ ทุกคนมันจะได้แบบมีความเผ็ดจัดจ้านนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นกุ้งแห้งค่ะ สับหยาบแล้วก็กะปินะคะ สูตรนี้มังสวิรัตินะคะ เจกินไม่ได้นะคะ แต่ว่า PlantBased กินได้ค่ะ มันจะเป็นสูตรที่ปรับสูตรนิดหน่อยนะคะ ปกติเราไม่ค่อยชอบกินแกงเลียงนะ แต่พอไปเจอสูตรหนึ่งที่เขาทำคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ เราปรับวัตถุดิบนิดหน่อย รู้สึกว่ามันน่าทานนะคะ ก็เลยลองเอามาทำดู แล้วก็เป็นการทำแกงเลียงครั้งแรกนะคะ ทุกคน ไปดูกันค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ รอเดือดอีกรอบก็จะใส่ผักที่สุกยากลงไป ก็จะเป็นฟักทองนะคะ จากนั้นรอให้ฟักทองมันเริ่มสุกนะ ค่อยใส่ผักชนิดอื่น ผักของเราก็จะมีบวบนะคะ เห็ดชิมิจิ เห็ดฟาง แล้วก็มีเต้าหู้อบ ที่เราอบเต้าหู้ไว้ เพราะว่ามันจะได้เก็บได้นานนะคะทุกคน จะเห็นว่าเราใช้บ่อยนะคะในการทำเมนูต่างๆ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เราไม่ชอบแกงเลียงที่แบบน้ำเยอะๆเนาะ เราชอบแบบขลุกขลิกนะคะ ปกติเราเห็นเขาขายก็จะใส่น้ำเยอะนะคะ จากนั้นนะคะ ชิมรสชาติก่อนปรุงด้วยนะ เราจะใส่แค่น้ำปลาวีแกนแล้วก็เกลือนะคะ คนให้เข้ากันก็จะได้แบบน้ำแกงที่แบบ จัดจ้านอร่อยดีนะคะทุกคน แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบแมงลักเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ เป็นสูตรที่เราโอเคมากๆนะคะทุกคน ยิ่งทิ้งไว้สักหนึ่งคืนแล้วค่อยทานแบบนัวมากๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ